สวัสดีครับเช้านี้มาพ้อกับบาวจ่อยคือเก่านะครับน้องพี่น้องเนาะ บาวจ่อยพาพี่พาน้องมา เอาปลาข่อนครับ มาเบิ่งปลาแอ่งนี่ว่ามันสิ ได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะพี่น้อง เช้านี้กับบาวจ่อยตอนนี้เวลากะ8 โมงครึ่งแล้วครับตอนนี้8 โมงครึ่งจะได้เอาต้นอันนี้ออกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะต้นนี้มัน ต้นเป็นต้นน้ำเนาะครับเนาะ เอาต้นนี้ออกแล้วจังสิเอาได้เนาะครับเนาะพี่น้องบ่รู้ว่ามีปลาอย่างแน่เนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวเอาต้นอันนี้ขึ้นก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เอาต้นไม้ออกเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันที่มันบอนกันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่มันเป็นปลาเข็งหรือปลาขี้เดิดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ น่าจะเป็น ปลาขี้เดิดล่ะครับนี่นะเบิ่งแล้วน่าจะเป็นขี้เดิดเนาะครับเนาะ ปลาใหญ่คือสิบ่มีปานใดดอกครับเนี่ย ปลาขี้เดิดปลากระดีนี่แหละครับเนี่ย วอนดิบดับดิบดับดิบดับอยู่นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาสาปลาเนาะจ้ะเนาะ บอกน้อยๆนึงจ้ะเนี่ย เบิ่งบาวจ่อยสาปลาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเนาะพี่น้องเนาะใกล้จะแห้งแล้วจ้ะ ว่าบ่อน้อยๆก็บ่ธรรมดาคือกันเนาะจ้ะเนาะ ฟังเสียงแม่บ้านเศร้าเลยจ้ะ ว่าเป็นกล้วยตายแดดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งว่ามันมีแต่ปลาคอน้อยจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะ
ใกล้แล้วครับพี่น้อง โอ้ยเมียหลายครับเมียหลายแองน้อยๆก็บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ อย่าไปดูถูกเด้อครับเด้อพี่น้อง เสาห้ามห้ามคือกันละครับ เบิ่งเม็ดจักเม็ดป่ายังบ่เหลืออยู่ในหันพี่น้องเอ้ย บาวจ่อยว่าน่าจะเป็นพวกปลาข้อน้อยเนาะครับเนาะ ปลาข้อน้อยปลาเข็งปลาขี้เดิดบ่เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังงมบ่ได้ครับ เอาให้แห้งอีหลีพุ่นนะครับพี่น้อง เซาเมียพักยกจักหน่อยก่อน เมียคักหลาย สองคนกับแม่บ้านเปลี่ยนกันครับ ที่แรกบาวจ่อยกับนำผู้เดียวแหละ ว่าจะเอาให้ภายใน30 นาทีบ่ได้ครับตอนนี้ชั่วโมงกว่าแล้ว <laughs> สาแห้งแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะครับเนาะ บาดนี้กับเก็บปลาแล้วครับบาดแห้งแม่บ้านลุยแล้วครับตอนนี้ แม่บ้านลุยแล้วโอ้สวดสีแห้งได้พี่น้อง เศร้าหาบหาบเลยครับว่าเป็นแหบแหบครับ เอาบักหาบหาบเลยครับ นั่นนกปูนกกระปูดมาท่วงอีกเลยครับพี่น้อง
เที่ยงเป็นระยะเวลาเที่ยง
นกกระปูดท่วงว่าเที่ยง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 ว่าท่านว่า แม่บ้านเก็บแล้วครับเก็บปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อเก็บปลาน้ำบาวจอยน้ำแม่บ้านครับ สาปลาข่อนปลาน้ำแห้งครับ โอ้ขอนอยู่นี่เต็มเลยเต็มเลย เอาแม่บ้าน
มานะ ปลาเค็งหน่อยจ้า
แล้ว โอ้รุ่นหลายรุ่นหลายรุ่น มีหลายรุ่นนี่ว่า
ประมาณ 3รุ่นนี่แหละ
ปลาคอสามรุ่นตัวอยู่นี่ เก็บปลาน้ำบาวจอยนะครับเด้อพี่น้องครับพี่น้อง เก็บปลาน้ำบาวจอยนะครับเด้อมีแต่ลูกปลาคอครับที่เห็นบอนๆอยู่นี่ ปลาขี้เดือดก็มีอยู่ครับปลาขี้เดือดก็มีเนาะครับเนาะ เห็นไหม นี่ นี่ นี่นี่นี่จับไหมนี่ นี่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  เออ นี่เนาะครับน้องพี่น้องป่าเฮาสะมือนี้เนาะครับเนาะ มาจะล่างกันครับพี่น้อง
วางกระปุลงมานี่สิจับปลาออก
นี่แหละครับ
วางกระปุลง โอเค เย็นได้
มีแต่ปลาคอหน่อยครับพี่น้องกับเอียนหน่อย รุ่นนี้เอาไปตากแห้งครับพี่น้องเอาไปตากแห้งเนาะครับเนาะ
ตากแดดเดียว
ตากแดดเดียวครับพอดีเลยครับนี่ตากแดดเดียวแห้งครับรุ่นนี้ ถ้ารุ่นใหญ่นี่สามแดดก็บ่แห้งครับเพิ่มแมงวันขี่ใส่ครับ ถ้ารุ่นเป็นโลเนาะครับเนาะเครื่องโลจังสิ รุ่นนั้นนั่นตากว่าเบิ่งแมงวันขี่ใส่ครับ รุ่นนี้แดดเดียวแห้งเลยครับนี่แดดจังซี่ละแดดร้อนๆนี่ครับพี่น้องปลาไหลน้อยกับแดดเดียวคือกันเนาะปลาไหลน้อยเฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวกันเบิดละครับอยู่ในนี่ ไปต้มก็ได้ทิมครับหัว แต่ว่าถ้าแดดเดียวนี่ทอดกรอบกินได้เบิดครับพี่น้อง เห็นบอนกุ๊บกับกุ๊บกับดีดดงแดงดงแดงดงแดง ที่ใดได้นี่แหละครับปลาคอหมู โมเมนหมูเดียวครับมันสามรุ่นเนาะอยู่นี่เนาะ สามรุ่นปลาคอสามรุ่นครับ
ที่เหลือจากนกกิน
เบิดแล้วครับได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องวันนี้สิกลับบ้านแล้วครับบ่าวจอยจะพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ ไปประมาณโลนี่แหละครับโลบ่หลายเนาะ ก็ถือว่ายังดีกว่า สะ เมียเนาะครับเนาะยังได้ปลาอยู่ครับ งามขนาดพี่น้องครับขอรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวจอย กับแม่บ้านกลับบ้านแล้วครับ รับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า